โอ้ มากับหมานเลยเนาะ
จ้า
โอ้ย
หมานจ้า
งามๆ ผักหวานกำลังป่งพี่น้องเอ้ย แล้วมามื้อนี้หั่นสี่ห้าคน โอ้ บ่แม่นเนาะ
จ้า
มามื้อนี้ <laughs> หกเจ็ดคน มาจากทางไกลเลยมื้อนี้นะ มาจากเสลภูมิได้พี่น้องนะ สิพากันลุยภูนี่แหละครับ หาผักหวานคือเก่าพี่น้อง ไปลุยนำกัน แม่น
มันเป็นยอดตะเปาะว่าซั่น
แม่น เออ ผักหวานข้าวก่ำเด้อ
ผักหวานข้าวก่ำ อันตะปิตะเปาะขึ้น
เอาดิ เออ ใบเหลี่ยม
ของนี่เลย บ่ได้ท้องร้านเบิ่ง ท้อง สวยเลือกได้จ้ะ บ่ เอาแต่ดอกน้อยๆ บ่ ดอกใหญ่บ่เอาเนาะ ตัวอย่างบางตอน
โอ้ ได้หลายเลย
กำลังสวยจ้า
แป๊บเดียวหนึ่ง งามงามงาม
สวยจ้า ตาได้ยินหู นี่บ่ โอ้ เอาหมดเงามันเป็น
นี่
นี่นะ ใบบ่เหลี่ยมมันบ่แม่น น้อยก็
อืม
ลอยลงลอยลงล่ะ
นี่
ไป ป๊าด หัวใจข่อยคือเต้นแฮงแท้
ฮะ
น้อย ของโรงเรียนพนมไพร งามบ่
งามงาม
งามเนาะ
บ่ได้หลายแล้วเจ้าก็ได้
นี่หลายแล้วเนาะ ก็เป็นมวยเลยได้เจ้าสอนเขา
เออ
ก็ไปรับมากันเลยไปเสียงแหบ
โอ้ย มันบ่ได้
เอาส่ำใดก็เอาเนาะ เฮ็ดอะไร
คงเดี๋ยวบ่เห็น
ของแซ่บหายากก็เอาโลดแหละ
หายากโพด
มันแห้งมันแล้ง บัวฝนมานำเป็นซี่ล่ะ แม่นบ่นี่ เออ แม่นบ่ล่ะ
ฝนก็บ่มานำ กำลังอ่อนๆ กินนอกินหยังไป
ครับ
มีแต่เสียงเศร้าว่ะ
นี่ ดูเลย เดี๋ยวต้นมันกูๆ ยองๆ อยู่ ไปเอาเลย
เอ้ย ว่ากันกินไปทั่วนี่เนาะ คนก็ได้
งามพร้อม น้อยก็เอา
ส่ำนี้พอดีแกงแซ่บ โอ้ สวยๆ
สวย
เนาะ
ต้นใหญ่มัน เอาเหง้ามันไปเลยบ่
อ๋อ
สวย สวย สวยงามมากเลยนี่ เก็บผักหวานป่าวันนี้
กำหนึ่งเลย
ได้กำหนึ่งบ่
เออ ยอดงามเนาะ
เออ งามเลยนี่
นั่น
นั่น
เด็กสองยอดนี่
ได้แกงแล้วสิ
อ่ะ
ไว้ให้ งามมากสิ เนี่ย ได้แล้ว
เอา เบิ่งผลงานของมื้อนี้เนาะ หมานบ่
แล้วแต่เสียเอา ย่างนำก้นหมู่ ใจจะขาด
โอ้ ได้หลายกว่าหมู่เนาะ
แม่หน่อยบ่ละได้หลาย บุญ แต่ว่ามันสวยเด้
เออ งามครับ
บุญน่ะ
มัน
บุญน่ะ
คุณ โถ โอ้ย
ปวดหัวความไปหน่อย
เอ้ย งามครับ
สวยสวยค่ะ มันคนเก็บได้หลายดอก
ไปบ่ตั้งใจเก็บนี่
โอ้ บ่ได้ตั้งใจเก็บเนาะ
เออ ดอกกระเจียวก็ได้
ดอกกระเจียวก็ได้สามดอก
อันนี้ก็ได้
เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ได้ดอกกระเจียว
นี่ก็งามเนาะ
มีดอกกระเจียว
มันมันสุขุสุคน ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ
พอได้กิน พอได้ปน
นี่ล่ะ มันเหี่ยวอีก
ดอกกระเจียว
คุณทางนั้นก็ได้ หลายคือกัน
แล้วทั้งหลายงามละใหญ่ๆ นี่มันเหี่ยวอีกล่ะ มันบ่เหี่ยว หน่อยบ่เหี่ยวอ่ะ ข่อยก็เหี่ยวนี่
ตื่นใช่ปะ เออ เพราะไม่หน่อยงาม
งามอยู่
เราตั้งเอาจังซั่น เฮานอน
เฮาก็ตั้งเดี๋ยวนี้ หาว่า
เออ
งาม
สวย